ภาพบีบหัวใจ คิตตี้ คริสติน่า ภรรยาเอสกันตพงศ์เผยภาพล่าสุด สุดบีบหัวใจ น้องวาเลนติน่า นั่งเฝ้าพ่อข้างเตียง คนบันเทิงแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจแน่น เรียกได้ว่ายังเฝ้ารอการกลับมาของสามีสุดที่รัก อย่างเข้มแข็งอยู่ทุกชั่วขณะสำหรับคิตตี้ คริสติน่า ภรรยาของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์บำรุงรัก หลังจากที่สามีวูบหมดสติไปหลายวันแล้ว ซึ่งตลอดระยะเวลาที่สามีนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล คิตตี้ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทางโซเชียล และอัปเดตว่าตอนนี้สามียังอยู่ในสภาวะวิกฤต และต้องเฝ้าดูอาการแบบวันต่อวัน พร้อมกับขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนที่ส่งมาให้เธอและสามีอย่างล้นหลามอยู่ต่อเนื่อง ล่าสุดคิตตี้ คริสติน่าได้เปิดเผยภาพสุดบีบหัวใจกลางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพขณะที่น้องวาเลนติน่าลูกสาวสุดที่รักนั่งเฝ้าพ่ออยู่ข้างเตียง ส่วนทางด้านคิตตี้ก็ได้เผยแคปชั่นอย่างมีความหวังว่ารออยู่ข้างๆทุกวันเพื่อให้พ่อดีขึ้น ไม่ว่าเราจะเหนื่อยล้าแค่ไหนวาเลนติน่ารักพ่อมากๆ และเข้มแข็งพอที่จะอดทน เรารักคุณมากนะ ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้คิตตี้และเอสกันเป็นจำนวนมาก ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จะพยายามอัปเดตวิดีโอแล้วก็รูปภาพของทั้งสองคนให้ทุกคนได้ชมกันทาง Instagram นะครับ แล้วเจอกันครับ